ชั้นที่หก
อ่าแถวบันไดอะครับ
แถวบันไดโอ้ยแถวบันไดนู่นน่ะ ฮะ ฮะ ใช่ใช่วันนี้
ที่สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งทุกท่านมีความสนใจขึ้นลงถึงบ้านโป่ง โปรดใช้ไปได้ทางขึ้นลงนะครับทางด้านขวามือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากบนรถด้วยครับ ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งทุกท่านมีความสนใจขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดใช้ไปได้ทางขึ้นลงนะครับทางด้านขวามือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากบนรถด้วยครับรถจากเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถ ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขับรถที่สามสองนะครับต้นทางชุมทางหาดใหญ่จุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ สัญลักษณ์ของสถานี นครปฐมศาลายาบางปะกงเป็นสถานีบางกอกเลยครับ
ทุบไปแล้วทุบแล้ว
การรถไฟขอขอบคุณ
เนี่ยรอย
อ๋อรอยเจอมานี่เหรอ
ใช่เนี่ยที่ยืนเนี่ยแหละ
ที่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งทุกท่านมีความสะดวกใจขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้าน ขวามือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากบนรถด้วยครับ ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งทุกท่านมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านขวามือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากบนรถด้วยครับรถจอดเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถ ด่วนพิเศษ ทักษิณขับบริสามแปดและสี่หกนะครับต้นทาง Sungai Kolok Padang Besar สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ครับ เอสามแปดและสี่หกนะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี นครปฐมศาลายาบางบำรุงเป็นสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่การรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ ที่สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งทุกท่านมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงครับ ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากบนรถด้วยครับรถจอดเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถด่วนพิเศษนางขอบการชั้นสองขับบริสี่สามนะครับต้นทาง สถานีกลาง Krungthep Apiwat ไปทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ สี่สามนะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินในสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ฮะอะไรนะครับ ก็มีครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบว่าพวกตามโต๊ะตามอะไรเงี้ยถ้ามีเพิ่มให้ผมก็ดีอะ
ที่สถานีบ้านโป่งที่
ก็หมายถึงว่าพี่พี่นึกภาพออกว่าพี่กินเลี้ยงโต๊ะพี่จะไม่ใส่ไฟเลยมันก็มันแปลกๆนะ <laughs> ใช่ไหม คือสถานที่พี่จะปล่อยให้มืดครับผม
ทางสถานีบ้านโป่งครับรถโบราณครับผมห้าครับต้นทางธนบุรีสุดปลายทางสถานีหลังสวนครับ
อ๋อ
สองห้าห้าครับออกจากบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่ง
อ๋อผมปกติผมไม่ใช้ไงมันมันมันเกะกะครับ
ออกทางตัว
ครับผมปกติเราก็อ่าตามโต๊ะมันก็มีแค่ช็อตสองช็อตอยู่แล้วอะ
ราชบุรีในสถานีต่อไปครับ
คือมันแค่แฟลชหนึ่งแฟลชมันก็พอครับ
สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไป
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
การรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
สี่สองห้าออกพันโป่งตามเวลานะครับ ไม่ใช่รถบำรุงทางนะครับกำลังทำงานอยู่ด้วย
สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งถ้าสั่งมีความสนใจขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงครับทางด้าน ซ้ายมือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากบนรถด้วยครับ ต่อไปครับต่อหากของท่านแล้วขึ้นลงจากขบวนด้วยครับเปิดจากเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถ ธรรมดาขบวนที่สองห้าสองนะครับต้นทางประจวบคีรีขันธ์สุดปลายทางสถานีธนบุรีครับ ไปสองห้าสองนะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งที่สถานี ลำจุงคาหนองปลาดุกคลองบางตาลคลองมะเดื่อ เป็นสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามองค์การรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ